สวีดาสวัสดีสุคน วันนี้อยู่กับไมเคิลสิพาไปกินสมตอน วันนี้เฮามาอยู่กับเกม Party Animals บุ้ยสำเนียง accent กุกไหม
lightkira channel
มาครับคุณอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับ วันนี้เรามาต่อจากคราวที่แล้วเลยครับ ต่อกันเด๊ะๆเลยมันจะสนุกฮากันแค่ไหน เดี๋ยวเราไปจวดกันเลยครับ
แต่เมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้วนะ
ถ่าย
เหนื่อยแล้วผมถ่ายไปแล้วด้วย
ถ่ายไว้กันดิกันเนี่ยเอาต่อเลยต่อเลยดิต่อเลยมายกกลับมา
เว เอาเลย
อย่าปิดออฟเทนนิสผมอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่าอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่า
ชุน
อย่า
ย่องชุน
อย่า
ย่องชุน ย่องชุน
มีคนเล่นมือมีคนเล่นมือ
นี่แหละ นี่อ่ะนี่แหละเออเออเออ
จะล่วง
ไปด้วยไปด้วยปุ๊กไปด้วยอย่า
ไปไหน
อย่ายกอย่ายก
แล้วมันสะบัดยังไงอ่ะ
อย่าไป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 
มาดิทั้งคู่เลย
มันสะบัดยังไงอ่ะปุ๊ก
พี่แซม
ไป
ปิดออฟมา
ไปนอนหลูซ่วง
เอาดิมาดิคุณมาดิคุณมาดิคุณมาดิ
ไปนอนลูกกี้ ลูกกี้
มาดิมาดิ
ไป ไปไปไป จ้าไปไปน้ำแข็งเกาะน้ำแข็งเกาะ
เอาเรียบร้อยเลยเอา เอาเฉยเลยนี่ปิดออฟปิดออฟ
ไปด้วยกัน
ไอ้ มัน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 ก็ ไอ้อะไรวะเนี่ย
หนีเตะมันลงไปเตะไม้แบตลงไป
ยิงยิงยิง
ไม่สู้
จะเอาไม้
ยิง
มือว่ะ
จะจะเนียนเหรอ
ยิง ยิงยิง
จะเนียนเหรอ
ยิงยิง
จุน
ไหลไป
จงชุน
จงชุนเหรอมาดิมาดิจงชุนเหรอจงชุนเหรอ
อย่าไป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  ไป ไปดูยิงยิงไปไป
แตกว่ะ
ไปผมไปผมไปผม
แล้วก็ใจเย็นแล้วก็ใจเย็น
ไปด้วยกัน
ไปผม
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปผม
ไปด้วยกัน
ไปผม
ไป ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปผม
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปผมไปผมไป
เออจบเดียว
จ้า จ้าเราไปเที่ยวกันจ้า
ไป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 
เราไปข้างล่างกันจ้า
แล้วก็เกาะไป
จ้าเราไปข้างล่าง
พิสนิทกาย
นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวตั้งหลักตั้งหลัก
มัน เรานักบินด้วยนะ
ยิงยิง
ไอ้
ยิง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 
เอาไป
ยิงยิง ยิงยิง
อย่า
อย่า
เอาไปดู
ยิง
เอาไปดู
ยิง
ดู
ยิง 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 อะไรอะไร
ตามอีกดูไล่
เออพี่บ๊อบอย่าพี่บ๊อบอย่า
กด F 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 กด โดนเดี๋ยวต้องปรับลงหนึ่ง
เอาว่ะ เรือลูกกับเทพป๊อปว่ะ
กับเจ้าต้องปรับลงหนึ่ง
เรือลูกกับเทพป๊อป
ต้องปรับลงหนึ่ง
นี่มาดิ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 มามามาเดี๋ยวเจอแม่เอ้ย
หมัดมังกร เลื่อนเลื่อนเลื่อนระวัง
เอ้ ย
ระวังเลื่อน
มาดิ
เล่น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 
ระวังเลื่อน
นี่กินเลยกินเลยนี่ไงกระโดดกระโดดกระโดดอ่าไม่ไงไม่ไงอ่าวิว
ลุงหนึ่งว่ะลุงหนึ่งมาว่ะ
เฮ้ย พวกเราเรามีศัตรูคนเดียวกันแล้วว่ะ
ใช่เราเป็นศัตรูคนเดียวกันแล้วล่ะ
กูไปแล้ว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 
นี่นะ
เอาเลยยิงมันเลย
นี่นะ
นี่อาชีพแม่งเลยลุมหมาบ้านดิวะ
ป๊อป
บอกเรียกเอามาอีกา
ป๊อป
อย่าอย่า
จ้านี่แหละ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 
ป๊อปมาไหม
อ๋อนี่แหละนี่แหละ ยิงเหรอยิงเหรอฮะยิงยิงใช่ไหม
เทพป๊อป คุณเป็นผู้ลี้ภัยเหรอวะ
ยิงใช่ไหมจะยิงใช่ไหมเราอ่ะฮะยิงใช่ไหมยิง ใช่ไหมนี่
ไปลงลงเครื่องบินไป
อย่าอย่าอย่า
ลงเครื่องบินไป
โอ๊ยโอ๊ย
อย่าอย่าไปไปดูไป
ไอ้มันมีมือสไนมันมีมือสไนมัน
ไป ไป
มาดวลปืนดวลปืนดวล
ไป
โดนลงไป
ปืน
ไป
โดนไปสวย
ไป อ้า
ดวลปืนดวลปืน
อะไรเนี่ย
โดนปืนโดนปืน
เจ๊เจ๊ สไนสไนสไน
แม่งยิงแม่ง
โอ้ ทุกคนดูตัวหนูดิ
ไอ้เหี้ยพุนหมดแล้ว
เลือดแมวน้ำหรือแม่งคนอีก
น้องน้องอันแม่งพุนหมดแล้วตัวแม่
นี่เนี่ย
สไน
สไนสไน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย sniper sniper มืออาชีพอ่ะ
โอ๊ย
เออ
คุกวงในว่ะคุกวงใน
สู้มัน สู้
เออเออเออตอนไหนเหรอตอนไหนไปแล้ว เออเออ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
มือ sniper
มันยิงไม่พัก
ของปลอม
ต่อยต่อยลงไปเอาลงไปเอาลงไป
มือสไนเหรอฮะมือสไนเหรอ
อันนี้อะไรวะ
เอาลงไปเอาลงไป
เฮ้ยกังฟูกังฟู
เอาลงไปเอาลงไปเอาลงไป
เอาวนไปกังฟูไฟเต็ง
ไม่ไม่ไม่มีแรง
ไม่ได้เล่นแล้ว
โอ้ ย
กังฟูไฟ
ผมเองจ้าผมเองผมเองผมเองวู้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 อย่ายิง
ไอ้เนี่ย
นี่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 
ไม่ตายเลย ตายเลย
กูจะลุก
โอ๊ยอะไรเนี่ย
กูจะลุก
มาดิโอ้โหเออโดนเตะตัดขาอย่ารู้
กังฟูไฟเต้
รู้จัก รู้จักบุญหนึ่งรู้จักบุญหนึ่งป่ะบุญหนึ่งรู้จักป่ะ
บุญ
พุทธา
เออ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 
พุทธา
เออเออยิงมันยิงยิง
ลุกแป๊บนึงลุกแป๊บนึง
ยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย
แป๊บนึง
ยิงเลย
ยิงเลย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 โอ้โหแม่งลุม
เพื่อนรัก
โอ๊ย
เออ
เหี้ย
เออเพื่อนรักเราต้องเอาแล้ววะ
แตกเลย
เออเราต้องเอาแล้วเพื่อนรักเฮ้ยไหนวะเพื่อน
เฮ้ยผมอยู่ข้างพวกคุณด้วยดิวะ
โอ้โหคุณโยนผมเลย
เอามาเนี่ยมา
ปู
กู
ไหนไหนไหน
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไป
ไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกังฟูมันมีกังฟูถอยก่อนถอยก่อน
นี่เฮ้ยเราไปลงกับปูลงกับปู
กังฟูเหรอวะกังฟูเหรอวะ
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
เอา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 บินออฟเอาแล้วกูมาแล้วมาแล้วเจ้าชายลูกสักกะลาดมาแล้วเว้ย อะไรสักกะลาดมาแล้วไปดิวะเออ เจ้าชายลูกสักกะลาดดิวะ
สักกะลาด
เออ สักกะลาดเออสักกะลินเอออ่าอ่า
สักกะลาหรือสักกะลิน
เออเอาดิวะ
มันจะไปสู้ได้ไงวะเนี่ย
ลงไปลงไป
มาดิวะหมัดเหรอวะ
เดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวปั๊บ
หมัดวะ
เออ
นักเลงจริงใช้หมัดว่ะ
โอ้โหควงไม่พักเลย
กังฟูดิวะ กังฟูดิวะ
ไอ้ถีบหน้าเลย
มาดิวะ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 
น้องอันยาของพี่แล้วของพี่ยา
นักเลงจริงนักเลงจริงเขาใช้หมัด
หมัดเหรอหมัดเหรอฮะหมัดเหรอ
นักเลงจริงเขาใช้หมัด
ล่วงเฉยเลยอ่ะ
นักเลงจริงเขาใช้หมัดวะ
ใช้หมัดเหรอ
เพื่อนเพื่อนตีมันเพื่อน
หมัดเหรอ
เอาดิวะ กูวงไหนกูวงไหน
เออ
ตีตีตีหมดตีหมด
เออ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 เอาเลยไป เอาเราไปเลย
เลยไป
จะเลยนี่ ดูจากกระดาษตีตีเออตีแล้วอันตีตี
มันยังไงคุณ
เออตีแล้วอันตี
คุณมันยังไงจะป๊อป
ตีตี ตีเออ
กูไม่เล่นเลยเดี๋ยวกูไม่โยนจากเดียวเลย
ล่วงคู่
เออเออตีตีเออตี ตีเออนี่แหละเจ้าหญิงต้องสักกระดาษ ปิดออฟเทนนิส
ให้มันรู้
เออให้มันรู้สบ้างให้มันรู้สบ้างเออ อะไรกันครับนี่
โอ้ จริง
เทิร์นโปรอะ
ไอ้ turn pro นี่มันยังไง ผมแพ้ทาง
ผมข้องใจว่ะ
ข้องใจ
เอาตัวกูหายไปเลยตัวกูหายไปเลยเนี่ย
นักนักเลงจริงนักเลงจริงเขาใช้
เออใช้หมัดเดี๋ยววะนักเลง
ไม่เอาด่านเมื่อกี้อ่ะไม่ชอบด่านเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ย
มีสามด่าน
โอ้ด่านนี้ก็เหี้ยอีกแล้ว
เออตกน้ำอีก
อันนี้คือถ่ายแล้วเหรอเนี่ยผมยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ด่านนี้แหละด่านเรือดำน้ำนี่แหละของจริง
อันนี้ของแท้ อันนี้ของแท้
โอ้ใครตกน้ำดังจอมเลยวะ
นักเลงจริงเหรอ
โดดถีบดิวะ เอาจริงใช้หมัดดิวะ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 
อะไร
ใช้หมัดใช้หมัดดิใครจะเอาเออเออ
ตายหนูยังไม่ตาย หนูขึ้นหนูขึ้นหนูขึ้น
เฮ้ย
หนูขึ้น
มาเติมพลัง ซุปเปอร์ไซย่า ขาเบกขาเบกอ่า
ป๊อปอย่า อย่า
ขาเบกขาเบกอ่า
อย่า
ขาอย่าไปจับมันอ่ะ มานี่เลยอย่า อย่า นี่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 แม่นี่
เกาะ เกาะไว้
มาเดี๋ยวเออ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 
เกาะไว้
เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าเหรอวะเอาไปเลย
เอาซุปเปอร์ไซย่านี่แหละนี่แหละนี่แห
เอาไปเลย
โดนปั่นตาย
ละมา มามา
เกาะไว้
มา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 
โดนปัดไปอ่ะ
มามามาดิมาดิ
อะไรอะไรอะไรผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ผมไม่กิน
อ้าวป๋องอ้าวหมดกินใหม่กินใหม่ก็ได้อ่ะเพิ่มเพิ่มใหม่
ปีนไป
อ่า
เฮ้ยมันปีนขึ้นยังไงวะ
กดกดกด spacebar ครับกดคลิกแล้วก็กด spacebar ครับ
มานี่เลย
เอ้ย
เดี๋ยวเพิ่งปีนขึ้นมาได้
พี่
โอ้ยโอ้ยมันจะล่วงมันจะล่วง
ปีนเรือดำน้ำปีนเรือดำน้ำ
เร็วขึ้น
มันจะล่วง มันจะล่วงมันจะล่วง
ขึ้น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 กันขึ้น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 กันไปคุยกันบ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 น
ขึ้นก่อน
เฮ้ยต่อยลูกต่อยลูก
ไปคุยกันบน
ไม่อยู่แล้ว
อ่า
อยู่ด้วย
ขึ้นขึ้นไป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 ขึ้นได้อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไว้ยังอยู่ไว้ยังอยู่ไว้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยัง้อยู่ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ด้วย อยู่ด้วย โอ
เฮ้ยพวกอะไรมานั่นอ่ะ
โอ้เลยป้ายอ่ะ
ผมจะอยู่ตรงนี้
อย่าไปด้วยไปด้วยไปด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
ผมจะอยู่ตรงนี้
พี่แกยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานมาก
อยู่ด้วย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  อยู่ด้วยอยู่ด้วยอ่ะว้า
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยใบพัดไอ้เหี้ยใบพัด ว่ายน้ำว่ายน้ำ
เออด้วยดิ
ไอ้เหี้ยเฉยเลย
ไอ้เหี้ยใบพัด
อย่าเข้า
เอาดิมาดิเอาดิ lollipop lollipop lollipop
มาดิ
โลลิปป๊อป
เออ
นี่
เตาฟิง
ปัดจังวะแซ่
มาแล้ว มาแล้วปินออฟดูดขี้
เตาฟิง
ปินออฟดูดขี้
ไม่ไหว
อย่าเกาะ
แมว
ปินออฟ
อย่าเกาะอย่าเกาะ
ไม่ชอบน้ำ
เออเออ
โอ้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 
เอ้ยเอ้ยเอาลงไปเอาลงไปเอาเอาเอาเทปบ๊อบลงไปข้างล่าง
เออเออ เอาดิเดี๋ยวจ่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงคุณอย่ายิง
อะไรอะไรเออเออเอาเรื่องเอาเรื่องเออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออ เออ
จ่าว่ายน้ำจ่าว่ายน้ำจ่าจ่าว่ายน้ำ
ลง
ถอด
ไว้
จ่าจ่าว่ายน้ำเออ
ถอดถอดถอด
โอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาบอกว่าไม่เอา
เพื่อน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 
เออ
รักกัน
เอ้ยขอโทษขอโทษกดผิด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 
เออรัก เฮ้ยอย่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่
เอาเอาเอาไป
แมว
เอาไม่
เอาไป
แมวน้ำ
เอา
เอาเอาไปเอา
ชอบน้ำไม่ใช่เหรอ
เอาดิ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ระวังนะระวังนะ
อย่าอย่า
เอา
ตีไง
อย่า อย่า
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อย่า
เทบับคุณลงไปตรงที่มันเปิดฝาดิ
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ไอ้ดูดดูดดูด
เดี๋ยวกี้ทำไหม
แซม
อยู่ไม่ได้
แซมไป
อยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้อยู่ไม่ได้
มาดิ มาดิมาดิ
เฮ้ยลากลาก
ไปแล้วหนี
มาดิมาดิ
อย่าแหละ
เดี๋ยว
แมวน้ำแมวน้ำปีนแล้วแมวน้ำปีนแล้ว
เดี๋ยวแค่ลากไป เฮ้ยก็ดึงไปพักเลยลาก
มานี่มานี่
ดึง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 น้ำมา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  ปีกันปีกันปีกัน
ปียังไง
ปีกัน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 
ปียังไง
ปีกันปีกันปีกัน
ช่วยด้วยปีนไม่เป็น
ปีน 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 ปีน
ตกตก
ปีน
เกาะ เกาะไว้เกาะไว้
พี่แซมพี่แซมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เกาะไว้
ปีน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ปีน ปีน
เกาะไว้หนู
อย่าทำหนูอย่าทำหนู
ปีน
หนูเกาะไว้หนูเกาะไว้
เดี๋ยว
ไม่อย่ายุ่งกับหนูอย่ายุ่งกับหนู
ดึงไว้ดึงไว้
ผมไม่ยอมตก
จับไป
ไม่พี่แซมไม่
ผมไม่ยอมตก
อย่าต่อยต่อยเลย
ผมไม่ยอม
ไม่
เอ้ยเอ้ยอย่าอยู่ได้เอ้ยเอ้ยขึ้นอยู่โดดขึ้นมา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 เย้
เกาะอย่างแน่
เย้ ดึงมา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 
เกาะอย่างแน่นเลยดูดิ
ดึงมาดึงมา ไอ้เหี้ยขำไอ้เหี้ยไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่นะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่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 เป็น
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่
ไอ้
เออ
ชนะได้เฉยเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยขำไม่ไหวกูไม่ไหวแล้ว
เร็ว
ไม่ไหวแล้วใครไอ้ขำ
ฟุกอยู่ไหนพี่ฟุกอยู่ไหน
โดดถีบแม่ง
นี่แหละเดี๋ยววิ่งไป
โดดถีบแม่ง
อย่ามายุ่งกับผม
อย่าวันพันแมนนี่แหละ
อย่ามายุ่งกับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันปีนยังไงวะ
ชาร์จชาร์จ ชาร์จเขาเรียกว่าชาร์จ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 แล้วก็
ไปเลยไปเลย
ไม่ไป
นี่แหละ
ไปเลยไปเลยนี่แน่
เออใส่เข้าไปพี่แซมเพิ่มพลังพี่โกงไปแล้วพี่เพิ่มพลังพี่เพิ่มพลังนะเพิ่มพลังเพิ่มพลังเพิ่มพลัง
ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง บูว้าย
อุ้ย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 
อ้าอย่าอย่าไอ้บ้านตำรวจผลักกูตกน้ำอย่าอย่าตำรวจไอ้บ้านตำรวจนี่ไปแล้วกลับกลับเอือ
ขึ้นมาขึ้นมา
มันปีนไม่เป็น
อยู่ด้วย
ผมปีนไม่เป็น
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อะไรครับเนี่ย
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
จรวดแม่งผลักผมตกน้ำ
อย่า
โอ้โอ้ยังเกาะได้อยู่
หนูขออยู่ด้วยอย่าไม่เอา
ปีนยังไงอะ
กด spacebar ค้างกดคลิกกดคลิกต่อยค้างอ่ะต่อยค้างแล้วก็ spacebar ค้างเพื่อน
พี่ฟู น่าสงสารนะ หนูน่าสงสารนะ
เรียบร้อยไปแล้วไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค เพื่อน
เออเออ
เพื่อนเร็วเพื่อนรักเพื่อนรักเร็วเร็วเพื่อนรักเพื่อนรักเร็วเพื่อนรัก
เออ เออไป
เอา
ขึ้น ขึ้น
อึบอึบ อึบเดี๋ยว เออ
ปีนปีนขึ้นมาทุกคนปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา
โอเคเพื่อน
ปีนขึ้นมา
โอเค
น้ำจะขึ้นแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยอึ๊บ
มองมันลงไปเพื่อนมองมันลงไป
เออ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 
มองมันลงไป มองมันไป
เออเออ
มองมันลงไปเออ
เออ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 
มองมันลงไปเพื่อนเพื่อนมองมันลงไปเพื่อน
เออเออ
เพื่อนมองมันลงไป
เทโปดิวะ
เออ
เออ เออเออ
เฮ้ย มันยังไม่ยอมมาเพื่อน
มาดิวะมาดิวะ
เอาไว้เอาไว้
มองมองมันเพื่อน
ฉาก action ฉาก action ฉาก action เสียงตาย
เออ
ฉาก action เสียงตาย
มองลงไปมองลงไปเออ
เออเอาหลับเองหลับเอง
ผมว่าปล่อยผมว่า
เฮ้ยเดี๋ยวผมจับไว้เดี๋ยวผมจับคุณไว้เออ
เออ
มองมองมันเพื่อน
แล้ว
เอาไว้เอาไว้
มองมันเพื่อน
เออ
เอามันเพื่อน
เออมาดิวะเออเออ
เอามันเพื่อน เอามันเพื่อน
เลิกไปแล้ว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไม่อยู่แล้วเว้ย
เว้ย
ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเกาะไว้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 ทุกคนเกาะไว้
ปล่อยผม ปล่อยผม
จ้า
เกาะไว้
ไป
เกาะไว้
มาอยู่
ไปด้วย ไปด้วย
ไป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 
มาอยู่ด้วย
ไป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 
ไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อย
สามศูนย์แล้ววะ
โอ้ ย
ไอ้แบบ
เย้ของจริง
ของจริงอ่ะสามศูนย์แล้ว
โอ้
โอ้เถื่อนจัดอ่ะ
ย
โยนยังไงอะปุ๊ก
เถื่อนจัด
โอ้ดูดิไม่บอกเลยอะ
ไอ้ ไอ้
ซุ่มว่ะซุ่มว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
อะไรนะ
โยนยังไงนะ
เหนื่อยเหนื่อยว่ะ
เวลาจับ
โอเคขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าเกมหน้าใครอยากมีเกมนี้ต่อยังไงคอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยแล้วก็สามารถส่ง fan art ได้นะครับใครที่ชอบวาดรูปจะวาดในกระดาษหรือว่าในคอมก็สามารถส่งเข้ามาได้ใน Facebook Fan Page นะครับ lightkira channel ได้เลยนะครับผมใครที่วาดน่ารักออกมาให้เดี๋ยวจะเอามาใส่ในคลิปให้แบบเด่นๆน่ารักน่ารักไปเลยใส่เครดิตชื่อให้ด้วยโอเควันนี้คุณต้องลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีครับ